สวัสดีท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองนะท่าน ซื้อกับข้าวนะ แล้วก็ซื้อผงซักฟอกนะ ซื้อสบู่ ยาสีฟันนะพี่น้องเอ้ย หมดไป 400 บาท ซื้อกับข้าวกับซื้อผงซักฟอก ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ของจำเป็นต้องมีพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่จะได้บัตรคนจน จะได้ไปรูดเหมือนเขา นะ เราก็จะไปเติมน้ำมันนะท่านบัดนี้ อ๋อ มีข่าวดีนะท่าน เดี๋ยวค่อยทำตอนเย็นครับ เงินที่เหลือที่คุณแม่วารุณีนำให้ไปซื้อข้าวสารนะท่าน คุณแม่วารุณีก็เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเอ้ย คุณแม่วารุณีบอกให้เป็นค่าน้ำมันเลยวะ ให้เป็นค่าน้ำมันเลย ไม่ต้องซื้อหมูแล้ว ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วารุณีมากๆ นะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปเป็นทางการอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขี่รถมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อน เดี๋ยวแวะดูก่อนว่าร้านลุยก่อสร้างเขาปิดหรือยัง เดี๋ยวจะซื้อไอ้ดอกสว่านนะท่าน ซื้อดอกสว่านเอาไว้เจาะเสาปูนนะ ดูก่อนว่าเขาปิดหรือยัง ถ้าเขาปิดแล้วก็แล้ว เขาปิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว ไม่ได้ซื้อ นี่ร้านลุยก่อสร้างปิดแล้ว อดซื้อ ไปเติมน้ำมันบัดนี้ โอ้ มีเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย ต้องสต็อปไว้ก่อน เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย 240กับ อะไรนะ B7 ทางโน้นเท่าไหร่อ่ะ240 160เป็นเท่าไหร่240กับ รวมเป็น400ป่ะ อ่ะ โอ้400 บาทเลยรอบนี้ 400เลยรอบนี้ ทำไมมันหนักจังเลยวะ200 240กับ160 240 240บวกกับ60เป็น300 400ก็ถูกอยู่ โอเค ถูกอยู่สงสัย ปกติเติมน้ำมันไม่เคยถึง400เลย ตอนนี้400เลย หนักอยู่ อันนี้เฉพาะน้ำมันสเล้งกับน้ำมันรถไถนะครับน้ำมันรถไถ เมื่อวานไปซื้อไก่ KFC ก็เติม500มาวันนี้400ว้าว เมื่อกี้ซื้อ ผงซักฟอกซื้อ กับข้าวไปกินอยู่บ้านหมดไป400เมื่อกี้นี่ ซื้อสบู่ยาสีฟันหมดไป400เติมน้ำมัน400โอ้เงินพันข้าวเดียวตัว แป๊บเดียวเงินพันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เฉพาะเมื่อวานกับวันนี้นะเราใช้เงินไป เฉพาะเมื่อวานกับวันนี้2 วัน เมื่อวานซื้อไก่ KFC ไป159เติมน้ำมันไป500เป็น659วันนี้หมดไปอีก ตรงโน้น400เมื่อเช้าอีก100 400 500 400 500ถึงไหมวันนี้1,000ถึงไหม โอ้เงินพันเนี่ยมันใช้แป๊บเดียวเนาะท่าน ไม่ได้นานเลย800 900โอ้หมดไปเกือบพันนะวันนี้ วันนี้หมดไป900พอดี วันเดียว900พี่น้องเอ้ย แต่เราไม่ได้ซื้อทุกวันนะ น้ำมันรถนี่ก็ไม่ได้เติมอันนี้เติมครั้งนี้ก็คือ ใช้แบบยาวๆเลยเพราะว่าเราจะใช้รถไฟฟ้าเป็นหลัก รถซาเล้งนี่จะไม่ได้เติมน้ำมันบ่อยแล้วตัวนี้ อันนี้เติมไว้เต็มถังนะ เติมเต็มถังแล้วก็เติมเต็มแกลลอนเอาไว้ เผื่อได้บรรทุก โน่นบรรทุกนี่บรรทุกนั่น สาวสวยออกกำลังกาย เบเปอร์ฮะ ก็เปิดมานะฮะ ว่าช่วงเบโว ไปมาแบบประมา กับข้าวเนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อทุกวันนะเราซื้อเฉพาะวันนี้นะท่าน ปกติเราก็กินเมนู0 บาทนั่นแหละพอดีว่าวันนี้นี่คิดอยากกิน อะไรเจ้าซื้ออะไรเมื่อกี้นี่ ซื้อพะแนงบ่ซื้อพะแนงหมูแล้วก็ซื้อแตงนะ ซื้อพะแนงแล้วก็ซื้อแตงเอาไปผัด ใส่ไข่ วันนี้ก็เลยค่าใช้จ่ายก็เลยจะหนักนิดนึง นี่ยังไม่หมดนะนี่ผมจะไปซื้อกุญแจอีกนึกออกพอดี ซื้อกุญแจไปล็อกรถไฟฟ้านะท่าน เดี๋ยวแวะซื้อเลย ไหนๆก็มาแล้วซื้อให้มันจบไปเลย ซื้อตะกร้าใหม่ด้วยพี่น้อง ตะกร้าใส่โทรศัพท์ มันแตกหมดแล้ว ซื้อกุญแจ ซื้อกุญแจสองลูก สองดอก เอาไปล็อกเก๊ะ เอาไปล็อกเก๊ะรถไฟฟ้านะทุกท่าน ไปล็อกเก๊ะรถสามล้อไฟฟ้า เผื่อเวลาเราแบบอยากล็อกนะ เวลาเราเอาของมีค่าไว้ใต้เก๊ะมันจะได้ไม่หาย แล้วก็แวะซื้อตะกร้าโทรศัพท์ทุกท่าน ว่าแล้วก็แวะก่อน ร้านนี้มาถึงแล้ว ซื้อกุญแจเล็กมา 40 บาทนะท่าน เอาไว้เป็นล็อกเก๊ะนะ ล็อกเก๊ะของรถไฟฟ้านะท่าน ว่าจะเปลี่ยนตะกร้า แต่ว่าเพิ่นไม่มีนะท่าน เพิ่นมีแต่ตะกร้าใบใหญ่ จะเอาตะกร้ามาเปลี่ยนตัวนี้นะ นี่มันแตกหมดแล้วท่าน
ลูกค้าก็สนใจเสื้อบ่คะ เล่ๆ เลย เซล
อ๋อ เพิ่นขายเสื้อ
อันนี้เป็นเสื้อมือหนึ่งเลยค่ะ
โอ้ ครับผม
ค่ะ เงินเดือนออกก่อนค่ะ
หาเงินกันเด้อ
ค่ะก่อน
ไปเดินทางกลับบ้านได้ปะนี่ได้ ข้างหลังก็รถ ข้างหน้าก็รถ พี่น้องเอ้ย จะสิหลบทางใด เขาน่าจะทำเป็นถนนเลนคู่ไปเลยเนาะ เหมือนที่อื่นอะนะ แต่ลูกศรชี้ไปแล้วก็ชี้กลับนี่ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบย้อนศรเนาะ เหมือนแต่แถววานอนนะท่าน แต่แถวบางโคนนะ แต่แถวบางโคนนะเขาจะมีเลนในแบบนี้แหละ รถสามารถแบบขับสวนกันได้เลนในนะ เป็นเลนแบบชาวบ้านสัญจรไปตลาด เขาน่าจะทำแบบนั้นนะ มันจะได้ไม่ชนกันนะ เอา ฝากไว้ที่นี้ครับ สวัสดีครับ